พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปรร้านที่ 2 ครับ KokoCafe Thonglor ครับ ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ เยื้องกับโรงพยาบาลกรุงเทพครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ เมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ มีถึง 3 โปรด้วยกันครับ โปรที่ 1 ครับ All You Can Eat ครับ จากราคา 459 บาท เหลือเพียง 399 บาทเท่านั้น มีให้เลือกกว่า 30 รายการครับ ทั้งสแน็ค พิซซ่า พาสต้า เมนูย่างยากิโทริ และเมนูอื่น ๆ อีกมากมาย โปรที่ 2 All You Can Drink ครับ จากราคา 169 บาท เหลือเพียง 149 บาทเท่านั้น โปรที่ 3 เมื่อไปอิ่มอร่อยกับเมนู à la carte ของทางร้าน รับส่วนลดทันที 20% 1 สิทธิ์ต่อ 1 บิลไปเลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง 17 มีนาคม 2567 ครับผม
โคโค่คาเฟ่ทองหล่อครับ สายคาเฟ่ต้องปักหมุดมาเช็คอินให้ได้ด้วยบรรยากาศสุดชิลในโรงแรมโคโค่เทลแบงคอกเทวาทองหล่อครับ กับอาหารที่หลากหลายมาครบ ทั้งไทย ญี่ปุ่น อิตาเลียน ภายใต้คอนเซปต์ Place for Friends and Family ไปรู้จักกับเมนูฟิน ๆ กันเลยครับ พิซซ่าไส้อั่ว เมนูที่ได้รสแซ่บของน้ำพริกหนุ่มและไส้อั่ว เจอกับแป้งที่กรอบนอกนุ่มในของพิซซ่าแล้ว ลงตัวสุดๆครับ ข้าวผัดน้ำพริกหนุ่ม ด้วยความแซ่บและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของน้ำพริกหนุ่ม คลุกมากับข้าวร้อนๆ เจอกับเครื่องเคียงต่างๆ แล้วมันหิวใจแบบ 300%เมนูสเต็กหมูย่าง ที่เด็ดเลยคือตัวหมูที่ผ่านการย่าง จนได้กลิ่นหอมเนื้อนุ่ม ข้าวแกงกะหรี่เนื้อ สูตรคุณย่าโทมิโกะ ด้วยความหอมที่อบอวลเจอกับตัวเนื้อแบบเต็มคำทานแล้วฟินสุดๆ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับ KokoCafe Thonglor นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เยื้องโรงพยาบาลกรุงเทพเขามีถึง 3 โปรเด็ด ๆ จัดไว้ให้คุณเลยนะครับ และอีกหนึ่งโปรครับสำหรับเมนู à la carte นะครับ ไปทานที่ร้านเขา เขามีส่วนลดให้ถึง 20% 1 สิทธิ์ต่อ 1 บิลนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 17 มีนาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย